คลิปนี้นะคะจะชวนมาเที่ยวลิ้นจี่สวนจ่า จ่ากบนะคะ พิมพ์ในแมปว่าลิ้นจี่สวนจ่า จ่ากบได้เลยนะคะ พิกัดเขาจะอยู่ที่หมู่ 8 ถนนผลไม้อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
เก็บข้างในเอามาทำข้างนอก
อ๋อเหรอเออดีแล้ว
วันนี้มันออเดอร์70กล่องนี่ยังได้ไม่ถึงครึ่งเลยจ้ะ
เหรอโอ้โห
ส่งออนไลน์ด้วย
อันนี้ของเขากี่ดูเหมือนกัน
ลูกเล็กๆจะเป็นลิ้นจี่กระเทย ไม่มีเม็ด
ไม่เม็ด
อันนี้มาคัดใช่ปะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ลูกใหญ่นะคะ แม่บอก เทียบกับมือ นี่นะคะ น้ำแห้งเลยนะ
ชาวสวน เสียชื่อ
อร่อย นี่คือกล่องละ2 โล เอาเลยค่ะ ก็จะปูใบตองให้นะจ๊ะ ส่งทั่วไทย วันนี้ออเดอร์เท่าไหร่นะคะ 70 กล่อง
74ค่ะ
ว้าย เยอะมาก อ๋อ มีคู่มือให้ด้วยโอ้ดีจังเลย
ใช่เพราะบางคนได้รับแล้วจะรู้สึกว่ามันขึ้นเป็นเหงื่อแต่จริงๆมันเป็นปกติของการคายน้ำของผลไม้
จริงเนาะ อร่อยมากส่วนนี้ เจอแล้ว ต้นนี้เขาจะเก็บไว้ให้ลูกค้าถ่ายรูปนะคะ เยอะมาก อร่อยมากส่วนนี้
ทำก็ดี
ขนกลับบ้าน
โฟกัส